ล่าสุดนะคะบอสนกพงศกรโพสต์คอมเมนต์แบบนี้ฝากถึง FC แม่ๆบางรายนะคะ ที่ใจแคบเกินไป
ค่ะ
ก็คือเขาเห็นทางในกลุ่มของคนรักบอสนุหมอลำเสียงวิหคนะคะมีพี่ท่านหนึ่งเนาะ
ค่ะ
เอามาโพสต์เป็นคอมเมนต์ของบอสนกพงศกรเลย
อืม
เข้าไปคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์นี้ก็คือต้องบอกเลยว่า
อยากให้ทุกคนได้มาเห็นได้มาอ่านได้มา
ได้อ่าน
คือจั่งว่าเบิ่งคลิปนี้พี่น้องคะได้อยากให้พี่น้องได้เห็น
แมน เพราะว่าบางคนนะคะ FC บางคนก็คือ ตรรกะป่วยๆนะคะอย่าไปให้ค่า
อืม
FC คนแบบนี้แต่ว่ามันก็มีมาเรื่อยๆ
อืม แม่นค่ะ
จนเฮ็ดให้บอสโนนี่เขาไปคอมเมนต์นะคะว่าแบบ ฝากถึงเลย FC ที่ใจแคบพอแม่ๆ FC บางรายที่ใจแคบ
อืม
เราต้องบอกก่อนนะคะว่า คุณรักเสียงวิหคคุณต้องฮักแบบอัน ฮักทุกคนในวงเสียงวิหค
แม่น
ไม่ใช่ว่าเลือกที่จะรัก
ค่ะ อาจจะเป็นต้นเรื่องมาจากที่มีน้องคนหนึ่งมาขึ้นในวง16หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
นั่นเอง
เพราะว่า
อืม
มันมีกระแสดราม่ามาไง
ค่ะ
คนที่เอามาโพสต์นะคะแคปคอมเมนต์เนี่ยของบอสนกนะคะบอสนกพงศกร มาบอกว่าฝากไว้ให้คิดนะคะปากบอกว่ารักศิลปินแบบไหนกันครับคนที่ใจแคบอยากให้ปรับปรุงตัวใหม่นะไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่เขาก็อยากมีโอกาสเหมือนกัน
อืม อืม
พอจะรู้แล้วนะคะว่าเป็นเรื่องมาจากอะไร
ค่ะ ก็คือกระแสโด่งดังแรงในวงการหมอลำของเสียงวิหค โอ้โฮ
ที่ว่ามีคนนี่แหละมาขึ้น
ค่ะ
เวทีแล้วเอาไปเปรียบเทียบเยอะแยะมากมายบอสก็น่าจะเห็นมันมีกระแสอีน้องคนนึงแล้วนะเล่นมาอีกน้องคนนึง
ใช่ อืม ค่ะ
บอสก็เลยน่าจะทนบ่ได้นะคะจึงเลยต้องเข้าไปคอมเมนต์
แม่น อืม
ก็เป็นเฟซบุ๊กส่วนตัวแหละพี่น้องค่ะไปคอมเมนต์บอกว่า คอมเมนต์แม่ๆบางคนก็ใจแคบเกิน บ่เป็นหน้าเป็นตาให้ลูกสาวผมดอก คนใจแคบแบบนี้ไปเม้นไหนก็เป็นตาอยากอายเพิ่นแฟนคลับเสียงวิหคนกพงศกรอาอายสกุณาพรไม่ชอบคนใจแคบครับ เพราะพ่อจ๋าเป็นคนใจกว้างมากชอบแค่อาอายก็ไปเม้นเฟซอาอายอย่ามาเม้นเฟซคนอื่นเขาให้เกียรติเจ้าของเฟซด้วย
อืม อืม จบบ่คะพี่น้องคะลางคนอืม
จบ บอกถือบ่
เออ เพราะว่ามันมีหลาย มีเยอะมากๆพี่น้องคะ
พูดถูกมากที่บอกว่าชอบอาอายก็ไปเม้นแค่อาอายมันก็จริงเพราะว่า
อืม
คือเคยมีประเด็นที่พี่เชอรี่ออกมาโพสต์นะจำได้ไหมคำพลอยแล้ว
ค่ะ
FC จำได้ไหมคะที่เราเคยออกมาบอกว่า อยากให้พ่อแม่ FC ทุกคนไม่ไปคอมเมนต์ในพื้นที่ของคนอื่น
อืม อืม
ในที่นี้หมายความว่าอย่าไปคอมเมนต์บอกว่าอาอายดีกว่าอาอายน่ารักกว่า
อืม อ๊ะอายเสียงดีกว่า อะไรอย่างงั้นบา
ไม่สู้อาอายบาบาต่างๆนานานะคะเป็นการ
ๆไปเออ ค่ะ
เปรียบเทียบน้องอาอายใส่กับผู้อื่นแล้วเห็นแต่คนอื่นมองว่าอาอาย FC อายนะไม่น่ารัก FC อาอายทำไมเป็นแบบนี้
อืม ค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดก็คือนี่คอมเมนต์เยอะ
เยอะ
มากๆบอกว่าเนี่ยพูดถูกแล้วบอสออกมาพูดออกมาบอกจังซี่
อ่า
บอสพูดถูกค่ะเป็น FC ของเสียงวิหคจริงต้องรักทุกคนในเสียงวิหคและก็ให้เกียรติศิลปินทุกคนศิลปินเขาก็เป็นคนเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะใครก็ตามทุกคนล้วนอยากมีโอกาสนะคะ
แมน
มีโอกาสในการมีชื่อเสียงต่างๆนานา
ค่ะ
ค่ะ
ถูกต้องค่ะบางคนก็เข้าไปก้าวก่ายในชีวิตเขามากเกินไป
ใช่ค่ะ
เราดูเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะคะ รักเสียงหกค่ะใช่ค่ะ
อืม
ทำให้คนไม่ชอบอาอายเยอะมาก
แมน
จริง
ร่วมไปฮอด FC ที่ดีๆก็ถือเมาร่วมไปว่าเอ้ย
อืม
FC อายนะไม่น่ารักเลยชอบเอาน้องไปเปรียบเทียบใส่คนนั้นคนนี้
อืม
คันเฮาเห็นเฮาก็เคืองๆในพี่น้องคันมีคนเอามา
ค่ะ
เปรียบเทียบเฮาใส่กับผู้นั้นผู้นี้เอาเฮา
อืม
แล้วอายเพิ่นอันน้องอยู่ซื่อๆแหมน้องบ่ได้ไปเฮ็ดให้ผู้ใดเดือดร้อน
ค่ะ
แต่คนมาเห็นแบบนี้ก็สิคิดว่าอ้าวทำไมคุณไม่ดูแล FC คุณล่ะ
อืมทำไมไปก้าวก่ายในพื้นที่ของคนอื่น
ใช่คือบอสว่า
จนทำให้คนอื่นเขาแบบ ไม่เกิดเอ้ยเกิดความแบบบ่พอใจแล้วก็แถมแบบ
บ่พอใจ
คิดได้บ่นี่คิดว่าเนี่ยอะไรเปรียบเทียบทำไม
เออ แล้วต่อไปนี้ใครจะอยากมารับเชิญเสียงวิหค ต่อไปนี้ใครจะอยากมาขึ้นเวทีเสียงวิหคถ้าขึ้นมาปุ๊บก็โดนแบบ
อืม ค่ะ โจมตีโดนดราม่า
โจมตีดราม่า
ค่ะ
FC ที่ใจแคบนะคะฝากไว้เลยบอก
อืม สารพัดอย่างมากๆชอบใครก็ดูคนนั้นไม่ชอบก็เลื่อนผ่านค่ะไม่ต้องวิจารณ์เขารู้ตัวดีค่ะแมน
แมนค่ะ แมน การวิพากษ์วิจารณ์นี่บ่ว่าสิผิดสิถูกคุณก็บ่ควรวิพากษ์วิจารณ์ในตัวผู้ใดก็ตามแต่ค่ะพี่น้อง
อืม ค่ะ
ทุกคนมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันทุกคนมีหน้าตาที่แตกต่างกันและทุกคนมีพรสวรรค์ที่แตกต่างกันออกไปและความดังนะคะมันก็แล้วแต่บุญวาสนา
อืม แมนไผสีดังแล้วคนก็ อาจจะได้ล่ะอยู่ในวงมาโดนมาอันนี้
มาโดนความสามารถหลายหน้าตาดีแต่บ่มีกระแส
อืม แต่ว่า แมนบุญวาสนาบ่ได้พ่อแบบดังก็บ่มี
แม่นค่ะ
ลางคนเขามาจุดเดียวอ้าวดังเปรียงปางเออ
ดังเปรียงปังระดับประเทศจังซี้
แมน
นี่ล่ะค่ะพี่น้องแต่ว่าบอสก็ถือว่าเป็นการออกมาปกป้อง FC นำ FC ดีๆออกมาปกป้ององค์กรเสียงวิหคออกมาปกป้องน้องอาอายเพราะว่าออกมาปกป้องพ่อจ๋านำว่าแบบเป็นคนใจกว้างหน่อยนะคะ
อืม ค่ะ อืม อืมไม่ได้ใจแคบนะ แล้วก็ใครรักเสียงหกก็คือต้องใจกว้างเหมือนบอสนะอย่ามาใจแคบอย่ามาตัดโอกาสเด็ก
แมน สิมาใจแคบไปเม่น นี่แหละไปเม่นใน Facebook ผู้อื่นส่วนแบบพื้นที่ของคนอื่นนะคะแล้วก็ให้เกียรติเจ้าของเฟซเพิ่นแหน
อืม อื่ม
เนี่ยแหละค่ะพอจะเดาออกว่าเป็นน้องนี่แหละล่าสุดเนี่ยที่มีดราม่า
ค่ะ
เพราะว่าเจอถ้าแบบขึ้นกับเสียงวิหคมารับเชิญก็จะมีแบบ
อืมอายุที่เรียกกันเนาะอายุก็ไอ้แบบห่างกันปีสองปีจังซี่นี่
มันเปรียบเทียบกันบ่ได้ดอกพี่น้อง
แมน
อาอายกะส่วนของอาอายคือเก่งแล้วคนในประเทศนี้ก็มีเก่งเยอะแยะมากมายเหมือนกัน
อืมนับไม่ถ้วนจริงๆนี่แหละพี่น้องถึงเรื่องเล่าว
แม่นค่ะ ที่เขาเอามา
บอสนุกต้องออกมาชี้แจงเลยว่า
ก็ถือว่าบอสโผล่คอมเมนต์เอาง่ายๆซะโผล่คอมเมนต์ในโพสต์หนึ่งนะคะที่มีกระแสออกมาแล้วเราไปเห็นมีคนแชร์มาทาง
อืม อืม
บ้านฮัก
กลุ่มคนรักบอสนุนั่นเอง
บ้านฮักบอสนุนั่นเองค่ะก็อยากเตือนนะคะสำหรับ
ค่ะ
FC ที่ยังมีไม่เปิดโลกไม่เปิด ศึกษาว่าใครเป็นยังไง
อืม
อยู่แต่กับอาอายเกินไปในที่นี้ก็หมายความว่า
อืม
เจ้ามักกับมักเข้าใจอยู่ว่ามักเฮาบ่ได้ว่าเฮาบ่มักเด้อายนะเฮาก็มักคือกัน
อืม feel แบบเชียร์คนเดียวรักคนเดียวคนอื่นใครเข้ามาในวงเข้ามาในค่ายเข้ามาบนเวทีไม่เอา
เออ ใช่ ไม่เอาจะเอาอายคนเดียวแบบเนี้ยก็ไม่ถูกต้องค่ะ
อืม ค่ะ
นั่นแหละอยากให้ อย่าจมปักเกินไป เปิดโอกาสเยอะๆให้หลายๆคนนะคะ
ค่ะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขพี่น้องคะ
แม่นเบิ่งด้วยความบันเทิง
อืม
แล้วอย่าให้บ่ต้องออกมาปกป้องอิหยังแบบนี้มันก็เสียชื่อเสียงวงนำค่ะพี่น้อง
แมนไปใส่คนกะซาเด้พี่น้องคะลางคนเนาะเออ
สาตัว อย่าไปใกล้ FC RI นะอย่าไปคอมเมนต์อย่าเอามาลงช่องเราอย่ามาลงเฟซเราเพราะว่าเราลงอะไรไปก็โดนเปรียบเทียบ
อืม อืม
เนี่ย
นั่นติล่ะเฮาอย่าเสียชื่อเสียงพี่น้องคะเฮาเป็น FC เสียงวิหคเนาะ
แม่นเราต้องเป็น FC ที่น่ารักเป็น FC ที่แบบ
ค่ะ
เปิดใจเปิดโลกเยอะๆค่ะเนาะ
อืม
สำหรับมื้อนี้ก็เป็นเรื่องเล่าค่ะ เรื่องเล่านี่แหละเอามาแจ้งให้พี่น้องได้ทราบเราสองคนก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ค่ะ
อืม ค่ะลางคนเพิ่นบ่ได้เห็นคอมเมนต์นี้
บ่ได้เห็นเพราะว่ามัน
แม่น
คอมเมนต์บางโพสต์ก็เป็นร้อยเป็นหมื่นเป็นพันเป็นพันคอมเมนต์หาบ่พ้อก็มีค่ะ
ค่ะ อืม อืมก็เฮาก็ได้มาสู่ฟังมื้อนี้ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจสองสาวพี่น้องค่ะเดี๋ยวสิมาอัปเดตข่าวๆของวงการหมอลำสู่พี่น้องฟังอีกเช่นเดิมค่ะสำหรับมื้อนี้ไปก่อนค่ะพี่น้องค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ